ดังนั้นการที่ พระองค์อาจจะใช้คำด้วยคำคำเดียวว่า ละความพอใจ หรือละความกำหนัด ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณได้ ก็คือ ถ้าราคะในรูปธาตุราคะในเวทนาธาตุราคะในสัญญาธาตุราคะในสังขารธาตุ ราคะในวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้วอารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง นะ วิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัย หลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ มันปรุงแต่งไม่ได้เพราะอะไรเพราะเวลา มันเข้าไปยึดเนี่ย นะ เวลามันเข้าไปยึดถือปุ๊บเรา ปัดมันออกตลอดเลย พอวิญญาณังปฏิทิตังในไหนปุ๊บเราปัดมันออก เราให้มันมารู้กับกายอย่างเดียว เราฝึกกัน แต่พอมันไปรู้อารมณ์อื่นปุ๊บเราปัดทิ้งละนันทิ ละนันทิตลอด วิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัย แต่จับมันมาตั้งตรงนี้ก่อน ขณะที่จับมันมาตั้งตรงนี้แล้วรีบละอีกสามนามธรรมที่เหลือเนี่ยไปรู้ปุ๊บปัดไปรู้ปุ๊บปัดออกเนี่ย นะ ตัวเนี้ย เรียกว่าอะไร นะ พระองค์ก็เรียกว่า ภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ สังโยชน์ ที่ได้มาซึ่งภพ นะ ภวะคือภพปฏิลาภาคือการได้สัญโยชนานี้คือเครื่องผูก เครื่องผูกที่ได้ภพเนี่ยพอมันได้ภพ มันเคยอยากเนี่ยอยากสร้างภพอยากได้ภพอยากไปตั้งอาศัยในภพ ปุ๊บเราทิ้งไปสร้างเราทิ้ง สังโยชน์ตัวนี้จะถูกทำลายตลอด ทุกครั้งที่มีการละนันทิ ตรงนี้ไม่ทันสมมติโยมตรงนี้ไม่ทัน พอมันไปตั้งปุ๊บมันก็เจริญงอกงามงอกขึ้นมา การงอกก็คือการที่จิตเนี่ยไปเกาะแล้วเนี่ยผูกติดกับอารมณ์ต่อไปไม่ยอมปล่อยเพราะถ้าปล่อยต้องดับ แต่ไม่ปล่อย พอไปตั้งพัวก็ถือต่อ นะ การยึดถือต่อเนี่ยการรู้ต่อเนี่ย เรียกว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ เครื่องผูกที่ได้มาซึ่งการเกิด เครื่องผูกได้มาซึ่งภพคือการไปตั้ง จากนั้นเป็นเครื่องผูกที่ได้มาซึ่งการเจริญงอกงามไพบูลย์คือ ผูกติดกับอารมณ์ต่อไปหรือการเกิดนั่นเองหรือชาตินะดังนั้นเรียกได้หลายอย่าง เรียกความเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณที่เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงไปแล้วงอกขึ้นมา หรือเรียกว่าจิตมีสัญโยคะคือจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน นะ หรือก็เรียกว่าสาราคะเพราะขณะที่จิตผูกกับอารมณ์เนี่ยก็จะมีสาราคะคือมีความพอใจอย่างแรงกล้า นะ นั้นพระองค์จึงบอกขณะที่เธอเพลินเนี่ย นะเธอจะมี สาราคะคือพอใจอย่างแรงกล้า ขณะที่พอใจอย่างแรงกล้าเธอจะ มีสัญโยคะคือจิตก็กำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน นะ นั้นสาราคะสัญโยคะ ติดกันเลย นะ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์นั่นแหละเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง นะนั้น ผู้นั้นก็จะมีเพื่อนสองเพื่อนสองก็คืออารมณ์นั่นเองที่จิตไปรับรู้ นั้นก็ต้องปัดทิ้ง เรียกว่าเหมือนกับว่าเรายังไม่ทันรู้เลยว่า มันไปรู้เรื่องอะไรเราทิ้งมันแล้ว